ในวงการมวยปล้ำมีเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และมีหลากหลายอารมณ์ที่ตามมา โดยวิดีโอตัวนี้สถานีมวยปล้ำขอเสนอ รวมเหตุการณ์ในวงการมวยปล้ำโหดมันฮา โดยเหตุการณ์แรกมารับชมความโหดกันเลย ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง โดยเป็นการกลับมาครั้งสำคัญของนักมวยปล้ำผู้ดุดันไม่เกรงใจใคร อย่าง Brock Lesnar ในตอนนั้น johncena ได้ออกมาพูดอยู่บนสังเวียนมวยปล้ำ และในค่ำคืนนั้นเอง Brock Lesnar ก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งเป็นการกลับมาสู่วงการมวยปล้ำในรอบ แปด ปี และแน่นอนว่าด้วยความเป็นพระเอกใจดีและเป็นมิตรอย่าง johncena เขาก็ยินดีต้อนรับการกลับมาของนักมวยปล้ำผู้ดุดันผู้นี้ ตอนนั้นบร็อกค่อยๆเดินออกมาและวนรอบสังเวียนก่อนที่จะขึ้นไปเผชิญหน้ากับซีนา ดาซีน่าก็ยิ้มอย่างเป็นมิตรและได้ปรบมือให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ส่วนทางกับบร็อกที่กลับมีสีหน้าที่เข้มขรึม เมื่อบร็อกเห็นรอยยิ้มที่เป็นมิตรของซีน่า เขาจึงแสดงความเป็นมิตรกลับด้วยการไปขอจับมือ และแน่นอนว่าซีน่าก็จับมืออย่างจริงใจ แต่ทว่าทันใดนั้นบร็อกก็จัดการจับแบกซีน่าขึ้นมา และเล่นงานด้วยท่า เอฟ ไฟ โคตรพลังพายุทอร์นาโด ซีน่าโดนเข้าไปถึงกระดับอนาถขาดที่กองไปกับพื้นสังเวียน และหลังจากเหตุการณ์นั้นเองก็ทำให้ johncena ก็ได้มีเรื่องเปิดศึกต่อสู้กับ Brock Lesnar ส่งผลให้ทั้งสองได้มาขึ้นปล้ำต่อสู้กันในศึก Extreme Rules ในปี สองพันสิบสอง โดยมาถึงศึก Extreme Rules ทางด้านของบร็อกก็ได้แสดงความโหดร้ายออกมาอย่างมากทวีคูณ โดยเริ่มแมตช์มาถึงบร็อกก็ได้ขย่ำเล่นงานต่อยใส่ซีน่าอย่างหนักหน่วง ซึ่งก่อนหน้านั้นบร็อกก็ได้ผ่านการต่อสู้ในกรงเหล็กบนสังเวียน ยู เอฟ ซี มาแล้ว นั่นเป็นที่ทราบกันดีว่าสังเวียนกรงเหล็กแปดเหลี่ยมนั่นมันโหดมากแค่ไหน และการกลับมาครั้งนี้เขาก็ได้นำความโหดและนำความอันตรายกลับมายังสังเวียนแห่งนี้ด้วย เขาได้เล่นงานซีน่าจนแทบลุกไม่ขึ้น และความโหดนั่นเองก็ทำให้น้ำแดงในหัวของซีน่าไหลออกมานองพื้นสังเวียนมวยปล้ำ เมื่อบล็อกได้ทำการฟันศอกใส่ศีรษะของซีน่าจนแตกยับ เขาได้ขย่ำเล่นงานใส่ซีน่าอย่างโหดเหี้ยม แบบที่แฟนมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้ว เรียกว่าการต่อสู้ในครั้งนั้น johncena บาดเจ็บอย่างหนักจากความโหดเหี้ยมของ Brock Lesnar จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้ามาช่วยซับน้ำแดงที่ไหลออกมาจากกระบาลของพี่แก่ และถึงแม้ว่าซีน่าจะหัวแตกและบาดเจ็บหนักแค่ไหน แต่บล็อกก็ยังกระหน่ำต่อยอัดเล่นงานซีน่าอย่างหนัก แม้แต่กรรมการเข้ามาห้าม บล็อกก็ยังไม่หยุด และตั้งแต่นั้นมาก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของ Brock Lesnar ยิ่งดูโหดและยิ่งดุดันมากขึ้นอีก และนี่คือภาพความโหดของ Brock Lesnar ที่ได้กลับมาสู่สังเวียนมวยปล้ำซึ่งต้องบอกว่าการกลับมาของ Brock Lesnar ครั้งนั้นเขายิ่งโหดและยิ่งอันตราย จนกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ดุดันและน่าเกรงขามที่สุดใน WWE ในช่วงเวลานั้นเลย จบเหตุการณ์โหดไปแล้วมาต่อกันที่เหตุการณ์ความมันกันบ้าง กลับไปในช่วงปี สองพันสิบ สมาคมมวยปล้ำ WWE ในตอนนั้นถือว่าเป็นยุคที่วุ่นวายและปั่นป่วนมากๆ เนื่องจากมีกลุ่มแก๊งตัวร้ายอย่างพวกเนซัสได้เข้ามาอาละวาดและรุมเล่นงานนักมวยปล้ำทั้งสมาคมจนเละเทะไปหมด และแน่นอนว่าหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ถูกกลุ่มเนซัสรุมเล่นงานนั่นก็คือ johncena ซึ่งในตอนนั้นซีน่าถูกเล่นงานอย่างหนักมากเรียกได้ว่านอนจมกองเตรนกันเลยหมดสภาพความเป็นพระเอกเลยทีเดียว ในตอนนั้นสมาคม WWE อยู่กันไม่เป็นสุขเลยครับ เพราะกลุ่มเน็กซัสมันก็เหิมเกริมก่อเหตุสร้างความวุ่นวายไล่กระทืบรุมเล่นงานนักมวยปล้ำไปทั่ว และนับวันกลุ่มนี้ก็ยิ่งสร้างความวุ่นวายหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดซีนาเริ่มทนไม่ไหวและได้ทำการไล่ล้างแค้นไอ้พวกกลุ่มเน็กซัสและความมันมันก็บังเกิดขึ้นต่อจากนี้ เริ่มจากไอ้นี่เลยไมเคิลแมคกิลลิคาสตี้ชื่อแม่งเรียกโคตรยากเรียกยากเรียกเย็นจริงๆซึ่งปกติพวกมันเยอะอยู่กันเป็นฝูงตลอดแต่ครั้งนี้เดินโดดเดี่ยวเดียวดายมาอยู่คนเดียวเนี่ยซึ่งตอนนั้นอยู่ดีๆตรีนก็มาจากไหนก็ไม่รู้ลอยเข้ามาหา
ตรีนจากกูเองนี่ไง ยังสักกระเด็นเลยเห็นไหมล่ะ
จากนั้นซีน่าก็ได้กระหน่ำกระทืบไอ้หมอนี่ซักยับจมกองเท้าตรงนั้นได้ยินแต่เสียงเอื้อเฮือเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดไอ้หมอนี่นอนจมกองตีนอย่างน่าอนาจใจ จากนั้นซีน่าก็เดินจากไปทิ้งให้ไอ้ไมเคิลแม็กกิลิคัสตี้นอนเจ็บร้องครวญครางอยู่บนพื้นและความมันยังไม่จบแค่นั้นต่อมาบนสังเวียนพวกเนซัสสองคนได้แท็กทีมสู้กับนักมวยปล้ำใน WWE ซึ่งทันใดนั่นเองซีน่าก็เดินผ่าฝูงชนเข้ามา
วันนี้เนี่ยผมมาในฐานะผู้ชมเด้อ นี่เลยมีตั๋ว ringside ใกล้ชิดติดขอบเวทีเลยนะ เป็นนักมวยปล้ำเองมานาน วันนี้ได้มาเป็นคนดูสักหน่อยก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งดาวบนสังเวียนก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดส่วนซีน่าก็นั่งอยู่ ringside ยิ้มหัวเราะออกมาอย่างกวนโอ้ยอย่างสบายใจจนในที่สุดไอ้พวกสองนอนเน็กซัสก็ได้หันมาเห็นทำให้เสียสมาธิจนโดนมาร์คเฮนรี่กระทืบมันนี่เลยไอ้พวกหมาหมู่ปกติลุงกระทืบคนครั้งนี้มาโดนมาร์คกระทืบบ้างมักไม่ได้มุกมักไม่ได้มาสถานีมวยปล้ำมานานแล้วเป็นไงบ้างแฟนๆสบายดีกันไหม จนในที่สุดสองนอนเน็กซัสก็พ่ายแพ้ต่อพี่มาร์คเฮนรี่ทันใดนั้นจอห์นซีน่าก็ได้วิ่งเข้ามารื้อโต๊ะผู้บรรยายและได้จับสมาชิกเน็กซัสมาเล่นงานอัดลงโต๊ะจนพังยับแล้วซีน่าก็จากไป
เฮ้ยมันสะใจจริงๆโว้ย
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พวกเน็กซัสทั้งโกรธทั้งแค้นซีน่ามากๆต่อมาก็ยังไม่จบคราวนี้หัวหน้าแก๊งอย่างเวดบาเรตออกมาแพร่มอยู่บนสังเวียนซีน่าจึงขัดจังหวะโผล่มาบนจอยักษ์และก็ด่าเวดบาเรต ทว่ากลุ่มเน็กซัสอีกสามคนก็ได้เข้าไปจะรุมกระทืบซีน่า เฮ้ยไอ้เหลี่ยมครั้งที่แล้วมึงเล่นพวกกูซะยับเลยครั้งนี้มึงโดนบ้างแต่ซีน่าเหลี่ยมจัด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้ชายมึงหันไปมองหลังก่อนมึงหันไปมองข้างหลังก่อนสิโถ
จากนั้นก็มีนักมวยปล้ำหลายคนใน WWE มารุมกระทืบเน็กซัสบ้างซึ่งทุกคนก็ล้วนหมั่นไส้กลุ่มนี้มานานแล้วพวกนักมวยปล้ำในค่ายนี่สะใจกันมาก เรียกว่าแสบจริงๆครับพี่เหลี่ยมหัวเกรียนนามจอห์นซีน่า มันจริงๆเหตุการณ์นี้และขอจบแค่นี้แหละ
เฮ้ยจะรีบจบกันทำไมนักหนานะความมันนะมันยังมีอยู่อีกเยอะเลยเชิญไปชมกันต่อเลยครับ
เอาต่อก็ต่อตัดมาในห้องพักมีสมาชิกเนซัสกำลังไม่พอใจซีน่าเฮ้ยไอเหลี่ยมมันแสบเหลือเกินแต่กูก็ไม่กลัวมันหรอกแน่จริงก็มาดิถ้าเจออีกกูจะกระทืบมึงแน่ไอเหลี่ยม ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูสมาชิกเนซัสคิดว่าเป็นซีน่าจึงตั้งท่าจะอัดแต่ไม่ใช่เป็นพนักงานมาส่งอาหารผมเอาข้าวมาส่งครับพี่ และดูครับไอ้พวกนี้มันร้ายมันคิดจะชิงค่าข้าวไล่พนักงานให้ออกไปหลังจากออกไปก็มีเสียงเคาะประตูอีกไอ้พวกนี้ก็นึกว่าไอ้พนักงานมันจะมาทวงค่าข้าวก็เลยเปิดประตูออกมาทีนี้กลายเป็นจอห์นซีน่า
เฮ้ยสวัสดีกินข้าวไม่อร่อยนะก็กินหมัดเข้าไปแทนก็แล้วกันนะ
จอห์นซีน่ากระทืบพวกเน็กซัสสักคาห้องเลยเสร็จแล้วพี่แกก็เดินจากไป และทั้งหมดนี้ก็คือความมันจากการตามล้างแค้นของจอห์นซีน่า โหดและมันไปแล้วคราวนี้มาต่อกันที่เหตุการณ์ความฮากันบ้างโดยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในศึก Royal Rumble ประจำปี สองพันสอง ในปีนั้นสุดยอดนักมวยปล้ำอย่าง The Undertaker ก็ได้ร่วมขึ้นปล้ำเพื่อหมายจะคว้าชัยชนะเพื่อจะได้ไปปล้ำชิงแชมป์โลกที่ศึกเรสเซิลมาเนีย โดยแมตช์ดังกล่าว Undertaker ทำผลงานได้ดีมากๆเขาได้เหวี่ยงนักมวยปล้ำตกจากเวทีมามากมายจนกระทั่งมาถึงตอนที่ต่อสู้กับสองพี่น้องฮาร์ดีแม้จะตึงมือทว่าเทเกอร์ก็เหวี่ยงไอ้สองพี่น้องนี่ออกไปได้แต่ก็ใช้แรงไม่น้อยอยู่เหมือนกัน
อืมแค่นี้นะยังกระจอกมาก มีแต่พวกปลาซิวปลาสอย อยากเจอคนที่เก่งกว่านี้ซะหน่อย
จากนั้นนักมวยปล้ำคนต่อไปก็ออกมา ปรากฏว่าเป็นเมแว่น
อ๋อ นึกว่าจะมีคนเก่งออกมา ที่ไหนได้ก็แค่ตัวกระจอก กระจอกแบบนี้เดี๋ยวกระทืบสักสองสามที แล้วเหวี่ยงแม่งทิ้งไปสักทีสิ
เทเกอร์ยืนรอกระทืบอยู่บนสังเวียน ทางด้านเมแว่นก็ไม่รอช้า รีบวิ่งขึ้นมาหมายจะต่อสู้กับอันเดอร์เทเกอร์ทว่าเมื่อขึ้นมาถึงก็โดนเทเกอร์ถีบหน้าหงายท้องล้มทั้งยืน
เฮ้ย ไอ้โลนนี่มันตัวกระจอก มา มาโดนกระทืบต่อซะดีๆ
เทเกอร์จะเล่นงานเมแว่นต่อ แต่ทว่าโดนลิต้าแฟนของแมทฮาร์ดี้มาเข้ามาก่อกวน
กูรำคาญไป ใส่หัวไป
ว่าแล้วก็ผลักลิต้ากระเด็นตกเวที และก็ว่าแล้วอีกสองพี่น้องแมทฮาร์ดี้และเจฟฮาร์ดี้ก็ได้เข้ามารุมเล่นงานเทเกอร์อีก แต่ทว่ารุมได้ไม่นานก็โดนป่าเทเกอร์เล่นงานจนน่วม
กูบอกแล้วไง ว่าพวกมึงน่ะมันกระจอก พวกมึงทุกคนเลย มีแต่พวกปลายแถว ไป ใส่หัวไปให้พ้น และไปบอกนักมวยปล้ำที่อยู่ข้างหลังฉากที่มันเก่งๆ ให้มันออกมาสู้กับกูนี่
แต่ทว่าทันใดนั่นเองป่าเทเกอร์มัวแต่ไปพูดโม้กับพวกพี่น้องฮาร์ดี้ทำให้ลืมใครคนหนึ่งไป นั่นจึงทำให้เมแว่นที่อยู่ข้างหลังลุกขึ้นมากระโดดถีบจนเทเกอร์ร่วงตกเวที ตกเวทีอย่างเดียวไม่พอ ดันร่วงตกลงมาตัวดีดกับเชือกอีก และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ หัวของป่าเนี่ยดันไปดีดกับเชือกอีกปะโท ทำให้อันเดอร์เทเกอร์ถึงกับช็อกแทบไม่อยากจะเชื่อ
ฮะ เฮ้ย นี่กูโดนไอ้ตัวกระจอกถีบตกเวทีแพ้อย่างนั้นเลยเนี่ย
ทางด้านเมแว่นก็ตื่นเต้นดีใจใหญ่เลย ที่สามารถเล่นงานสุดยอดนักมวยปล้ำอย่างอันเดอร์เทเกอร์จนแพ้ตกเวทีไปได้ เฮ้ยทุกคนฮะ เมื่อกี้แว่นน่ะ แว่นกระโดดถีบป่าเทเกอร์อะ เทเกอร์ร่วงตกเวทีเลยฮะ <laughs> โคตรฮาเลยฮะ เมแว่นนี่ยังฮาและยังดีใจไม่หยุด
มึงดีใจมากนักใช่ไหมฮะ มึงหามากใช่ไหม นี่มึงกล้าถีบกูตกเวทีอย่างนั้นล่ะ มึงนี่มัน เฮ้ย อย่าอยู่เลยไอ้โลน
เปล่าเปล่าฮะ เปล่าฮะป๋า แว่นคิดว่ามันฮาดิเอ้ย มันไม่ฮาเลยฮะ แว่นแค่ทำตามกติกาฮะ แว่นไม่มีเจตนาอะไรเลยครับพี่ เอ้ยป๋า
ไม่ได้เจตนาแต่ถีบซะเต็มแรงเลยนะมึง
จากนั้นเทเกอร์ก็ไล่กระทืบไล่ต่อยเจ้าเมแว่น เทเกอร์ลากคอเมแว่นมักไล่กระทืบนอกสังเวียน หลังจากนั้นก็ได้ไล่กระทืบเมแว่นจนออกนอกสนามเลย ป๋าเทเกอร์นี่โคตรเจ็บใจเลย ที่โดนไอ้โล้นนี่ถีบจนตกเวทีจนต้องพ่ายแพ้ตกรอบ และนี่ก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่จะถูกบันทึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ และจะถูกพูดถึงไปอีกหลายสิบปี และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์โหดมันฮาที่เกิดขึ้นในวงการมวยปล้ำหากทุกคนสนุกและชื่นชอบวิดีโอตัวนี้โปรดคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปตัวต่อไปสวัสดีครับ